แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ฮะโอเคฮะเดี๋ยวขอลองจ่ายด้วยแบบแปะบัตรนะฮะ
อ่ะได้
ฮะ
จะสแกนจ่ายเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะแปะบัตรกับสัญลักษณ์นะฮะโอเคฮะ
แปะข้างนี้ใช่ไหม
เออตรงไหนนะฮะ
เดี๋ยว
อ๋อ พอดีวันนี้มันเพิ่งมีแอปที่เปิดตัวในนาฬิกาก็เลยลองหน่อยฮะ
แต่ตรงนี้ค่ะ
โอเคฮะแป๊บนะฮะโอเค นี่
ได้
โอ้ขอบคุณฮะ
ได้หรือเปล่า
ได้ฮะ เป็น Google Wallet เพิ่งเปิดตัววันนี้แหละฮะในไทย
อ๋อ
ขอบคุณมากฮะ ขอบคุณมากฮะ เราจ่ายด้วย Google Pay นะฮะแบบแตะบัตร ใช่ฮะแบบแตะอันนี้ ได้ปะฮะ โอเคฮะ เอ้ย